สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาพบกับวิชาศิลปะของคุณครูมนัสชนกเช่นเดิมนะคะ เราจะไปดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับอะไรกันบ้าง ถ้าเด็กๆน้องๆพร้อมแล้ว ไปเรียนกับคุณครูกันเลยค่ะ
บทที่ 1 งานศิลปะในชีวิตประจำวัน เรื่องคุณค่าในงานทัศนศิลป์ งานทัศนศิลป์มีคุณค่าในการดำเนินในด้านต่างๆ ดังนี้ 1. ช่วยพัฒนาให้ผู้เรียนมีจิตใจอ่อนโยน เช่น การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข การรู้จักแบ่งปัน มีน้ำใจอบอ้อมอารี และการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี การสร้างงานทัศนศิลป์ให้สวยงามต้องใช้สมาธิและความอดทน ฝึกควบคุมจิตใจและอารมณ์ของตนเอง ทำให้เป็นคนที่สามารถควบคุมตนเองได้เป็นอย่างดีเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่ 2. ช่วยพัฒนาด้านจิตใจอารมณ์ เช่น ทำให้มีอารมณ์ดี แจ่มใส มีความสุขในการทำงาน ปลาบปลื้มใจในผลงานของตน นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความเชื่อมั่น กล้าแสดงออกทางความคิดในด้านที่ดี และมีประโยชน์อีกด้วย การทำงานทัศนศิลป์อยู่เป็นประจำ จะช่วยพัฒนาจิตใจของเราให้อ่อนโยน ทำให้จิตใจของเราอ่อนโยน มองโลกในแง่ดี จึงทำให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข 3. นำความรู้เกี่ยวกับงานทัศนศิลป์ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เช่น การรู้จักแต่งกายที่เหมาะสม สวยงาม การจัดตกแต่งสิ่งของเครื่องใช้ การตกแต่งบ้านเรือน การนำมาใช้ในการศึกษา เช่น ป้ายนิเทศ การทำรายงานเป็นต้นค่ะ จากภาพนี้นะคะก็คือการนำงานศิลปะนี่แหละค่ะ มาดัดแปลงเป็นเครื่องแต่งกายที่สามารถนำไปประกวดระดับโลกได้เลยค่ะ จากภาพนี้นะคะก็คือการนำงานศิลปะ การวาดรูปเนี่ยค่ะทำเป็นโปสเตอร์หนังให้ดูน่าสนใจนั่นเองค่ะ ภาพเหล่านี้นะคะก็คือเป็นการวาดภาพนะคะ ก็คือการนำความรู้ในงานศิลปะเนี่ยมาดัดแปลงเป็นผลงานแถวกำแพงนะคะ หรือตามร้านค้านั่นเองค่ะ ภาพเหล่านี้นะคะก็คือการนำงานศิลปะนะคะ มาใช้ในการตกแต่งห้องนอนของเรานี่แหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกรอบรูปนะคะ หรือการวาดภาพตามฝาผนังของเรานะคะ หรือแม้แต่รูปภาพต่างๆ ที่เอามาตกแต่งในห้องนอนก็ได้ค่ะ ประโยชน์ของงานศิลปะก็คือจะทำให้เด็กๆเนี่ยมีจิตใจที่อ่อนโยนขึ้น แล้วก็มีความสุขต่อการทำงานค่ะ ทีนี้เรามาสรุปนะคะ เกี่ยวกับคุณค่าของงานทัศนศิลป์นะคะ จะแบ่งออกเป็น 3 ด้านนะคะ ข้อที่1นะคะ ช่วยพัฒนาให้ผู้เรียนเนี่ยมีจิตใจอ่อนโยนนะคะ เช่นการอยู่กับผู้อื่นอย่างมีความสุข รู้จักแบ่งปัน น้ำใจอบอ้อมอารีนะคะ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเป็นต้นนะคะ 2นะคะ ช่วยพัฒนาด้านจิตใจ อารมณ์นะคะทำให้มีอารมณ์ดีแจ่มใสมีความสุขต่อการทำงานนะคะ แล้วก็มองโลกในแง่ดีอีกด้วยนะคะ ต่อไปค่ะด้านที่3นะคะ เป็นเกี่ยวกับการนำความรู้เกี่ยวกับงาน ด้าน ทัศนศิลป์นะคะ ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เช่น การรู้จักการแต่งกายที่เหมาะสมนะคะว่า เราวัยนี้นะคะ เราควรแต่งกายแบบใดนะคะ การจัดตกแต่งห้องนอนให้เราดูสะอาดขึ้นสวยงามขึ้น แล้วก็น่าอยู่มากขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ไม่มีการบ้านให้เด็กๆทำนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจก็สามารถดูคลิปซ้ำๆได้นะคะ เพื่อเป็นการทบทวนนะคะในเรื่องของคุณค่าของงานทัศนศิลป์นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอจบการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วพบคุณครูมนัสชนกในชั่วโมงถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ